สวัสดีค่ะ กลับเข้ามาพบกับช่อง Tanya craft channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะมาชวนเพื่อนๆถักดอกกุหลาบเอาไว้ตกแต่งชิ้นงานนะคะสำหรับไหมนะคะตัวนี้นะคะที่เราใช้จะเป็นไหมละมุนนะคะ เส้นเบอร์ยี่สิบนะคะ ร้านจะมีร้านขายนะคะก็จะร้านบ้านน้องฟุกนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์วิดีคลิปไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับลิงก์ร้านค้านะคะสำหรับตัวนี้นะคะถักไม่ยากนะคะมือใหม่ก็สามารถถักได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์กันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ เราจะใช้ไหมละมุนนะคะ ตัวนี้นะคะ เบอร์ยี่สิบนะคะ พอดีว่าอันนี้จะเป็นไหมเศษไหมนะคะ เราเราไม่ได้ซื้อเป็นม้วนมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวนี้ถ้ายังไงลองเข้าไปสอบถามที่ร้านค้าได้เลยนะคะ จะเป็นไหมละมุนเบอร์ยี่สิบค่ะ สีนี่ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ไหมก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เงาๆนะคะ ถักออกมาแล้วสวยนะคะค่ะตัวนี้ค่ะ แล้วก็เข็มที่ใช้ในวันนี้นะคะ เราจะใช้เบอร์ หนึ่งจุดหกศูนย์ มิลนะคะ เป็นหัวเล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็เข็มเย็บไหมพรมค่ะ ไว้สำหรับเย็บประกอบแล้วก็กรรไกรค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะขึ้นตัวดอกกุหลาบก่อนนะคะ เปลือกปลายไหมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บประกอบนะคะ ผูกตรงข้างหลังนะคะ เราก็จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมดนะคะ สามสิบโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ค่ะ เมื่อเราถักมาครบ สามสิบ โซ่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะถักโซ่ขึ้นมาหนึ่งโซ่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจิ้มลงไปในช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัก X นะคะ ดึงลอดผ่านแบบนี้ค่ะ ถัก X ย้อนลงมาทั้งหมดนะคะ สามสิบ เอ็กซ์ นะคะ คือถักแนวโซ่แบบนี้นะคะ ไล่ลงมานะคะ จนสุดแถวเลยนะคะ ถัก X ย้อนไปนะคะ ค่ะ เมื่อเราถักนะคะมาครบทั้ง สามสิบ เอ็กซ์ แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ จนสุดแถวค่ะ ถัก X ย้อนลงมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ถักโซ่ขึ้นไปสองโซ่ หนึ่ง สอง แล้วก็พลิกงานกลับค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จิ้มลงไปในช่องแรกนี้เลยนะคะ ถัก F นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะถักไปทั้งหมด หก เอฟ นะคะ ช่องถัดไปนะคะ F ตัวที่สอง แล้วก็ช่องถัดไป F ตัวที่สาม ช่องถัดไป F ตัวที่สี่ ช่องถัดไป F ตัวที่ห้า ช่องถัดไป F ตัวที่หกค่ะ หก F เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นถักโซ่สอง แล้วก็จิ้มลงไปในช่องเดิมนะคะ ตรง F ตรงนี้นะคะ แล้วก็ C จากนั้นก็ถักโซ่สอง ก็จะไปถัก F ในช่องถัดไป หนึ่ง F ช่องถัดไปถัก หนึ่ง F ช่องถัดไปถัก สอง F ค่ะ ตัวนี้จิ้มลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วช่องถัดไปถัก หนึ่ง F จากนั้นก็ถักโซ่สอง แล้วก็มา C ในช่องเดิมค่ะ กลีบต่อต่อไปก็ทำเหมือนกันกับกลีบอันนี้นะคะ โซ่สองค่ะ เสร็จแล้วก็ถัก F ช่องถัดไปก็ถัก F ช่องถัดไปถัก สอง F จิ้มลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วช่องถัดไปก็ถัก หนึ่ง F จากนั้นก็ถักโซ่สอง จิ้มลงไปในช่องเดิมค่ะ เราก็ไปทำทุกๆกลีบนะคะ เหมือนแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราถักมาจนถึงกลีบสุดท้ายนะคะ มันก็จะพอดีนะคะ เราก็ลงโซ่สอง ตรงช่องสุดท้ายนี้เลยนะคะ แล้วก็ C ค่ะ จากนั้นก็เผื่อปลายไหมนะคะ ไว้สำหรับเย็บประกอบ ไม่ต้องยาวก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ สำหรับดอกกุหลาบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเย็บกันนะคะ ไปใส่เข็มก่อนค่ะ ค่ะ เมื่อเราใส่เข็มกับด้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็คือตรงนี้จะเป็นกลีบสุดท้ายนะคะ เขาก็จะได้แบบนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กลีบนะคะ อันนี้จะไม่นับนะคะ วิธีพันนะคะ ก็คือเมื่อเราถักสิ้นสุดตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็กลับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ม้วนตรงที่เราถัก หก เอฟ เมื่อกี้ค่ะ ม้วนเข้าไป แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เย็บ เมื่อกี้เราใส่เข็มกลับด้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เย็บไปเลยค่ะ ให้แน่น เสร็จแล้วเราก็มัดค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับตัวดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็ตัดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของใบกุหลาบกันนะคะ ร้อยค่ะ ค่ะ สำหรับในส่วนของใบกุหลาบนะคะ จะ จะถักแบบนี้นะคะ ก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ ไหมก็ใช้ไหมสีเขียวที่เพื่อนๆมีเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เราก็จะขึ้นงานแบบโซ่นะคะ อันนี้ก็เผื่อปลายไหมไว้ เดี๋ยวเราจะไปเย็บติดกับในส่วนของตัวดอกกุหลาบนะคะ ก็ถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมดนะคะ เก้าโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ พอได้เก้าโซ่เสร็จแล้วนะคะ เราจะนับลงมานะคะ ถักในโซ่ที่สองนะคะ เราจะถัก X นะคะ ตัวนี้ หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วช่องถัดไปเราจะถัก T นะคะ พาหัวเข็ม จิ้มลงไปในช่องถัดไป ดึง แล้วก็รวบทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่งทีค่ะ ต่อไปช่องถัดไปเราจะถัก F นะคะ พาหัวเข็มดึงขึ้นมา แล้วก็ปลดทีละสองค่ะ ช่องถัดไปก็ถัก F ค่ะ ช่องถัดไปก็ถัก F ค่ะ ช่องถัดไปถัก F ช่องถัดไปถัก T ดึงขึ้นมาแล้วก็รวบ ช่องถัดไปถัก X ค่ะ เสร็จแล้วถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก X อีกครั้งนะคะ ในช่องเดิมค่ะ ต่อไปช่องต่อไปถัก T เราก็จะวนเหมือนกับด้านเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ช่องถัดไปถัก F ช่องต่อไปถัก F ช่องต่อไปก็ถัก F ช่องต่อไปถัก F อีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่องนี้ช่องถัดไปถัก T ช่องสุดท้ายถัก X เสร็จแล้วก็จิ้มลงไปตรงนี้นะคะ ตรงหัวนี้ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็ C แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เผื่อปลายไหม เดี๋ยวเราจะเย็บเก็บนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มาเย็บเก็บปลายไหมให้เรียบร้อย ก็เย็บธรรมดาค่ะ เย็บค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็เย็บลงไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปเย็บติดกับตัวดอกกุหลาบกันค่ะ เมื่อเราได้ใบกับดอกถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ทาบลงไปค่ะ กะเอาว่าเราจะติดไว้ตรงไหน จากนั้นเราก็เย็บติดกับตัวดอกกุหลาบเลยค่ะ อีกอันนึงก็ใส่เข็มก็เย็บลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ผูกเย็บ แล้วก็ผูกเหมือนเดิมค่ะ ให้แน่นแล้วก็ตัดไหม อีกใบหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันค่ะ เย็บติดธรรมดาค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเอาไปเย็บติดกับชิ้นงานที่เราเอาไปตกแต่งได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับดอกกุหลาบจากไหมซัมเมอร์ เอ้ย ไหมละมุนนะคะ เบอร์ยี่สิบ แบบนี้นะคะ ค่ะ ลองไปถักกันดูนะคะ ค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ